ขอบคุณนะคะ
ไม่ค่ะ
ไปไหน
ครับ
สั้นร้อน จริงแต่ก่อนเราจะกันสั้นกันเนี่ยตอนนี้มันยาวดีกว่า
สวัสดีครับเออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับจริงๆค่ะ
มีเป็นถุง โน้ตโน้ตโน้ตหยิบ โน้ตหยิบน้ำมันให้พี่ถุงดิข้างใน ไข่สองค่ะ เฮ้ยป้าป้าแล้วมีน้ำมันเป็นขวดป่ะ
ไม่มี
ได้หมดเลยไปทอดเหมือนกัน ได้ไหม
ได้ได้ได้
โน้ตไม่ต้องนะโน้ต
มะพร้าว
ตามเครื่องฮัลโหลจ้า ว่าไงจ๊ะ ใช่เอ๊ะอยู่ไหนบอกมา
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณดูเมนูก่อนได้นะครับ
โอ้ยเนี่ยอยู่ข้างหน้าฉันเลยเนี่ย
โรตีเนยสดแท้ครับไม่ใช้มาการีนจากน้ำมันมะพร้าว
มองมาตรงๆมองมาตรง
โรตี
เนี่ยที่คนมันเยอะๆอ่ะ
ไข่กล้วยรวมกล้วยจ๊อบจ้าเห็ดปิ้งจ้า สวัสดีครับผม
ใส่ถุงไหม
ได้ครับเอาหั่นใส่จานอยู่บนกระดาษนี้ครับ
สั่งได้สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
อุ้ย
นั่งที่ไหน
แล้ว
อุ้ยคนสวย
อย่างนี้วะ เอาให้เข้าทางโน้นเหรอ
ไม่ใช่มานั่ง
มานั่งนี่ได้นั่งก็ได้ กินอะไรมาเลยมาเลยเอ๊ะ
สวัสดีจ้า เชิญเชิญเชิญ
นุ่มอย่างเดียวใช่ไหมคะ
เป็นไงมั่งสบายดี
สวยจังอ่ะ สวยจังสวัสดีค่ะ
ไปทำอะไรมาสวยไปทำอะไรมาสวยจัง
ไม่ลูกไม่ลูก
ไม่เออ
มันจะจบเลยเอ๊ะทำนี้ได้ไหม
แปดปี
เล่าเรื่องโอให้ฟังหน่อย โอแจ่มเจริญน่ะ
เกรู้จักเขาอยู่ห้องเกเลย
โอ้พวกไอ้แยมอ่ะไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่
นะแต่นึกไม่ออก นั่งค่ะนั่งค่ะ
นั่งก่อนค่ะลูกอ้าวพี่ไหนล่ะ เข้าบ้านหนีไปคุยโทรศัพท์เหรอ
ที่เราบ้านเราใกล้กันไหม
สวัสดีค่ะไข่ปิ้งจ้าโรตีจ้า